นะครับ วันนี้นะครับ เราก็ได้ฝางมาใหม่นะครับ เป็นฝางสดๆเลยนะครับ เป็นฝางสดๆเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ใกล้ๆ เนี่ย แดงมากเลยฮะ แดงมากเลย แดงมากๆนะครับ พอดีคนไข้นะครับ เอามาให้นะครับ แดงมากเลยฮะ ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น เนี่ยฮะ เนี่ย เอาให้ดูตรงกลางๆเลย แดงแป๊ดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝางครับ เป็นฝางเสน ฝางแดงนะครับ ให้ดู เอาแบบใกล้ๆ โอ้โห แดงมากนะครับ แดงมากนะครับ เอาไปต้มน้ำร้อนนี่ รับรองว่าแดงสุดๆเลยครับ นะครับ ถ้าเป็นเอาไปต้มน้ำร้อนก็ประมาณสักซีกหนึ่งนะครับ เอาต้มกาน้ำร้อนแดงเลย อันนี้เราก็ได้เอามา แล้วก็เมื่อกี้ก็ทำการถากเปลือกออกนะฮะ เนี่ย ก็จะเป็นร่องรอยของการถาก อันนี้เราถากเปลือกออกนะครับ ถากเปลือกออก หลังจากนั้นก็เอาไม้ที่ถากเปลือกออก แล้วก็มาผ่าเป็นซีกนะครับ นี่ ผ่าเป็นซีกไว้นะครับ เอาไว้ต้มบริการคนไข้นะครับ สรรพคุณเกี่ยวกับอะไรบ้างครับแม่ อันนี้เป็นแม่กุ๊กนะครับ
นี่กะคันเฮาออกลูกออกจั่งซี้กะ คันเอาไปต้มกะให้น้ำนมดีจ้ะ กิน
บำรุง
เฮ็ดน้ำหอม เฮ็ดกำหอม
แก้ผิดกำ
จ้ะ แล้วก็ต้มให้มีน้ำนม
ต้มให้มีน้ำนม
หอมจ้ะ
เรา
กินก็บ่ฝาดบ่หยัง ดีอยู่
นะครับ ก็เอาไปต้มกินนะครับ สำหรับใครที่ไม่ท้องก็เอาไปต้มกินได้นะแม่
จ้า
กินบำรุงเลือด
เลือด บำรุงน้ำนมพร้อมจ้ะ
ถ้าเป็นหญิงแล้วก็บำรุงน้ำนมนะครับ แก้ผิดกำ ผิดสำแดง บำรุงเลือดของผู้หญิง
ออกลูกออกเต้ากินกับน้ำมันดี
โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการผ่าเป็นซี่ๆ ซี่ๆ แล้วก็เอาไปตากนะครับ นี่เรามีตะแกรงตากด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาไปตาก ตากแล้วเราก็มัดนะครับ มัด เดี๋ยวไป พาไปดูอันที่ตัดแล้วครั้งก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝางที่เรา ทำไว้ครั้งก่อนนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นคนละชุดกับที่เราทำเมื่อกี้นะครับ อันนี้ ไม้ก็จะเก่าอยู่นิดนึงนะครับ ก็ทำให้ไม่แดงเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันที่ทำไว้ครั้งก่อนนะแล้วก็มาตากแห้งไว้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กระปุกนะครับ กระปุก เก็บไว้ นะครับสำหรับคลิป ผ่าฝางนะครับแล้วเราก็จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ถ้าได้อะไรมาเดี๋ยวเราก็จะ เอามาถ่ายให้ดูนะครับ วันหน้าเราจะไปเก็บอะไรก็เราติดตามดูนะครับ